สวัสดีครับท่านผู้ชม เช้าที่ ยี่สิบ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เช้าวันนี้เราใส่บาตรร่วมกันอยู่ที่บ้านกุดละลมหมู่ที่ สิบ ตำบลหนองแซง อำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมินะครับ วันนี้มีเณรสามรูปพระสามรูปครับผม
ตั้งใจกรวดน้ำอุทิศบุญกุศล ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโส ยะถา
อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน
ทานา
จัตตารโอธรรมาวาทานติอายุวันโนสุขัง พาลัง
สาธุ สาธุครับป้าครับ ฟังเพลงเพราะเลยนะครับป้า
อยู่คนเดียวอ่ะ
ครับ ครับผม อากาศ เช้านี้เย็นมากครับ สดชื่นสดชื่นครับผม บ้านหลัง เมื่อกี้ที่ผ่านมานะฮะ ปกติเขาจะใส่วันนี้สงสัยไม่สะดวกนะครับ ก่อนหน้านี้ผมก็ถามมาแล้ว ข้าวยังไม่สุก <laughs> หมู่บ้านกุดละลมนะครับ จะมีทั้งหมดสามหมู่ หมู่สาม หมู่เก้า และหมู่สิบ วันก่อนผมใส่ไป แล้วหยุดใส่สุดหยุดใส่ไปสองวันนะฮะ พระขบวนนี้นะฮะมาบรรจบหมู่ที่สิบ แล้วออกจากหมู่ที่สิบเขาก็จะไปหมู่ที่สาม หมู่ที่สามเสร็จก็หมู่ที่เก้า แล้วก็เวียนในลักษณะอย่างนี้ เป็นประจำครับผม ช่วงนี้พระและเณรก็กลับมาจาก จังหวัดขอนแก่นแล้วครับ จำนวนเณรและพระ เยอะ เห็นข้าวร้อนๆแล้วก็ชื่นใจครับผม เณรน้อย เณรน้อยหลายหน้าที่ครับ เห็นใจเณรน้อยหน่อยครับ
ทอดปลา เน้นป้ายให้พรโยมด้วย
เน้นฝ้าย เน้นฝ้าย
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิจิตังปฏิตังตุภาคิปเมวะสุมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะโสยะถามโชติระโสยะถา
อภิวา
ทนาสีเลสเนจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลัง
สาธุ เน้นฝ้ายเสียงใสเลยนะครับ สาธุ สาธุทุกท่านเลยครับ
จึงไหนมันหนาวแท้มือเนี้ย
เห็นชาวบ้านบ่นกันครับพี่น้อง หนาวหนาวหนาวสะบั้น เณรหนาวไหมครับ
หนาวอยู่
เณรฝ้ายเก่งจังเลยครับวันนี้ พระและเณรเดินมาถึงตลาดกลางบ้านแล้วครับผม ชุดนี้จะเป็นสายที่สองนะครับ มาแล้วเด้อพระและเณรสายสองมาแล้วนะครับ
จ้ะเอาเงินเงินคุณค่ะ จ้ะ โอ้ยแต่บ่ขายบ่แก ขึ้นบ่ให้เอาไปหาสิบบ่มีเขาก็จะเน้นบ่เอาไปหาสิบขายก็บ่ ขายกันเมื่อละร้อยโลเมื่อละร้อยห้าสิบ
ตั้งใจกรวดน้ำ ให้ญาติของพวกเราผู้วายชนไปแล้ว บิดามารดาผู้มีพระคุณในรับบุญกุศล ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิตังปฏิตังตุมหัง ขิปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโท ปัณณะระโสยะถามะณิโชติ
บาทรอบแรก
สาธุ เน้นฝ้ายเน้นฝ้าย โยมแม่รอแล้วเน้นฝ้าย
รอได้รอได้ไม่เป็นไร
เน้นฝ้ายเขาทำหลายหน้าที่ครับ
เออ รับหน้าที่ <laughs> ขยันจังเลยดีแล้วดีแล้ว
ตั้งใจกรวดน้ำอุทิศบุญกุศล ให้ญาติของพวกเราผู้วายชนไปแล้วคือคุณบิดามารดาผู้มีพระคุณได้รับบุญพร้อมกันนะ ยะถาวลิวาปุลาปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปะเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะละโสยะถามณิโชติละโส อภิวาทนาสี
สนิจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรม วาจันติอายุวันโนสุขัง พลัง
ไม่ใกล้ได้บุญเยอะๆนะ
สาธุ ไก่ขัน เสียงเพราะจังเลย สาธุสาธุครับพิทิศครับ
กันเช่นกัน พ่อเอ้ยอันแม่พุ้งเรานิมนต์ไปบ้านเราคนนี้เด้ออันเราที่ใส่บาตรเรารออยู่กัน มาบ่ได้ อยากใส่บาตรบ้าน บ้านเนี่ยบ่บ่เลย บ้านแม่พุ้งน่ะ เราบ่สบาย เรา
เห็นข้าวร้อนๆแล้วชื่นใจเหลือเกินครับวันนี้
ตั้งใจกรวดน้ำอุทิศบุญกุศล ให้ญาติของพวกเราผู้วายชนไปแล้วคือคุณบิดามารดาผู้มีพระคุณได้รับบุญมาพร้อมกันนะ ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิตังปริตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนารโสยถามณิโชติรโสยถา
พระสี ลิสเนจังวุฒาปจายโน จัตตารโอธรรม วัฏันติอายุวันโนสุขัง
สาธุ
เจริญเจริญไม่เจ็บไม่ไข้ได้บุญเยอะนะ
สาธุสาธุครับแม่ครับ บ้านหลังไหนแม่ที่ว่า ที่ว่าจะใส่
ยายพูนบ้านยายพูนบ้านพี่แมวน่ะ
อ๋อต้องเลยไปหน่อย
อ่ะ
อ๋อ
ไปหน่อย
ป้าใส่บาตรไหมครับป้า ไม่หุงข้าวเลย หลวงพ่อสงสารนู่นนู่นนะฮะ ครับตรงไปอีกหน่อยฮะ พระและเณรกำลังเดินมาบ้านเยบุญนะครับ ท่านสุขภาพไม่ค่อยดี ปกติพระจะเดินไปอีก เส้นทางหนึ่งนะฮะ แต่วันนี้ นิมนต์พระมาที่นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวจะลดน้ำแข็งลุกน้ำแข็ง
หายแล้วหายแล้ว
เอาเข้าเออใช้รถ
อ่ะแม่
เออเอาน้องมา เอาน้องมาถ่ายรูป
ไม่เป็นไรไม่ค่อยสบายดิ
จ้า ช่างภาพ โอ้ ไม่ ยังไม่เต้า
วางเลย
เออโอ้ยจะเฝ้าอะไรท้อย เออเออ โอ้ย
เดี๋ยวไปน้ำเจ็บ
เย็นได้จบคนไปอาจจะบ่ได้มา
วันนี้มันนี่มันย้ายอีก
เออ
เจ็บตี เจ็บตีไปหาแต่
อืม เอ้า เออเออ เออ ดูเอาอันนี้เลย
แม่ระวังนั่งดีๆเด้อ
อืม หลวงปู่เอาค่าน้ำค่าไฟ ยังจะได้หนึ่งสองสามสี่ยังสี่สิบโอ้ยังแปดสิบเนาะก่อน
เออเอา
เอาค่าน้ำค่าไฟเด้อปอเด้อ
สาธุสาธุสาธุ
สาธุเอาค่ะ
นั่ง
นั่งลง
เอาเอารถบ่มีรถจอสายนี่สิ
นั่ง
พอไปได้เอารถใส่มา
ตั้งใจ
เปิดยัง
แล้วเนี่ยกวดใส่ใบไม้
กรวดน้ำอุทิศบุญกุศลในญาติของพวกเราผู้วายชนไปแล้วขอจงบิดาบรรดาผู้มีพระคุณได้รับบุญมาพร้อมกันนะ ยะถาวลิวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปะเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโส ยะถา
อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พะลัง
ขอให้เจริญเจริญไม่เจ็บไม่ไข้มีร่างกายแข็งแรงขอได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีผู้ใจบุญค้ำจุนพระพุทธศาสนา ขอให้หายนะหายเร็วๆนะ สาธุ
สาธุ
ครับขึ้น หายสลับไปเลยเนาะ
จ้า
ได้เข้าพรรษาร่วมกันอีกด้วย
สาธุ สาธุครับแม่ครับชอบครับ
กินน้ำอีหยังคือปากเสียงแต่เช้าแท้น้อ
เน้น เน้นฝ้ายเน้นฝ้ายกินเลือดมาดิเน้นฝ้ายกินลาบเลือดมาดิ
ไป บ่
ฮะ
เล่นไฟกินลาบเลือดมาบ่
ฮะ
บ่ได้กินแล้ว
กิน กินลาบเลือดมาบ่
บ่
เราก็จะกลับไปในเส้นทาง ที่พระและเณร เดินประจำนะครับ คือ เลี้ยวซ้าย ยายนี้รู้สึกจะไม่ใส่นะครับ ผมจะขออนุญาตนะครับสิ้นสุดการถ่ายคลิป ไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณครับสำหรับการรับชมสวัสดีครับ